สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Martinelli Army rtg อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด ในช่วงเทศกาล Shapeshifter ทีม สาม นะ วันนี้มี mini list มาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Walker ตำแหน่งผู้รักษาประตู แล้วก็มีการ์ด SBC หนึ่งใบที่น่าสนใจมากๆนะครับ ผมขอใบ้ไว้ก่อนว่าฉายาเขาคือ The Butcher เพื่อนๆ The Butcher อันนี้รู้กันแล้วหรือยัง แล้วก็ทีมหลักในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลุย FUT Champs Final ยี่สิบ เกมเลยนะ วันนี้ผมมาเล่นอยู่ในวันที่ สาม ตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับเพื่อนๆ วันสุดท้ายแล้วนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้และก็คืนนี้ ผมต้องเล่น FUT Champs ให้จบนะ หวังว่าจะเก็บ win ให้ได้เยอะๆ แล้วไปแตะ สิบเอ็ด win ให้เร็วที่สุด เราจะได้ไม่ต้องเล่นจนครบ ยี่สิบ เกมเนาะโอเค เดี๋ยวไปลุยเรื่องราวของวันนี้กันเลยครับเพื่อนๆ Let's go FUT Cheap Coins ร้าน FIFA Cheap Coins เก่าไหน coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ หน้าตาทีมเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะ เดี๋ยวผมพาไปดู SBC ที่มาใหม่ในวันนี้ก่อนลิซันโดมาติเนส The Butcher ที่ผมบอกว่า The Butcher มาอะไรอ่ะตำแหน่งปีกขวาเหรอ เอาดีๆ ห้าฟุตสิบ high high ขาซ้าย skill ห้า weak สี่นะครับเพื่อนๆ ปีกขวา RM กับ RW นะครับ stat ก็คือเร็วจิ๊ดจ๊าดเลยน่าจะเล่นได้จริงๆเลยแหละมี trait ยิง finesse shot กับ flair นะครับ ในการเล่นท่านะใช้สอง squad นะครับ แปดสิบเจ็ด กับ แปดสิบแปด นะ สองแสนนะครับเพื่อนๆ แต่แฟนๆแมนยูว่าน่าทำนะหน้าก็เหมือนด้วยนะครับสำหรับลิซันโดมาติเนสนะ ผมกดดาวไว้ก่อน อย่างอื่นแล้วมีอะไรอีกไหมใน อี พี นี้นะครับ แปดสิบหก บวก Player Pick นะครับทำได้วันละครั้ง อันนี้ก็น่าสนใจ อย่างอื่นผมว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆ น่าจะมีเท่านี้เลยนะครับสำหรับการ์ดใน SBC เดี๋ยวไปดู Objective กันด้วยเหมือนว่าจะมีตัวมานะครับเอดูอาโดคามาวิงกามาครับ สุดยอด อันนี้แหละดูน่าสนใจ กองกลางของเรอัลมาดริดนะครับ ตัวนี้หน้าเหมือนด้วยนะเพื่อนๆ เล่นตำแหน่งแบ็กซ้าย ปีกซ้าย แล้วก็วิงแบ็กซ้ายนะ อันนี้ดูดีกว่าลิซันโดใน SBC เอาตัวนี้มาให้ทำผมยังอยากทำมากกว่าเลย รูปร่างดีครับ high high ด้วย ขาซ้าย skill สี่ weak สี่เล่นได้สบายๆแน่นอนนะครับ แต่ก็ดูค่อนข้างเร็วด้วย แจ่มเลยนะเนี่ยใส่เข็มสมอไปนี่ตึงเปี้ยเลยนะผมว่านะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เร็วมากอาจจะเป็น feel feel แคปเดวิล่าไหมผมว่าอาจจะได้ feel นั้นนะครับ trait ก็มี solid player นะครับ การเข้าปะทะ drive to tackle การเล่นท่าแบบ flair พุ่มแรงแล้วก็เลี้ยงบอลติดเท้าอีกต่างหากเหมือนเดิมนะครับ สิบ ครั้งได้ แปดสิบสาม double pass สิบห้า ครั้ง แปดสิบสามคูณสาม ยี่สิบ ครั้ง แปดสิบสี่คูณสอง สามสิบ ครั้ง แปดสิบสี่คูณสาม สี่สิบ ครั้งได้การ์ดการันตี Team of the Season Player Pack หนึ่งอัน แล้วก็ ห้าสิบ ครั้ง Shapeshifter Player Pack นะคิดว่าจะมีทั้ง สาม ทีมเลยนะครับสำหรับ Shapeshifter Player Pack การ์ดใหม่ๆน่าจะมีเท่านี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ทำตาม step ไปเลยนะครับเพื่อนๆในส่วนของพวก Daily ลงเลอินก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยวนกลับมาเอา SBC นะทำ Player Pick อันนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ แปดสิบหก บวก Player Pick ไหนดูหน่อยซิว่ามันดีจริงๆหรือเปล่า ถ้าไม่ได้การ์ด Shapeshifter นี่คือพังเลยนะ สาม สอง หนึ่ง ทำไปทำไมเนี่ยหนีไปทุกคนเรื่องนี้หนีไปหนีไปมารับ Objective กันนะครับนี่ก็จะเป็น Daily Login วันที่สามแล้วจริงๆเมื่อวานผมเข้ามารับอยู่นะครับมีแปดสิบสาม Double Pack จากวันที่สองแล้วก็แปดสิบสาม Double Pack จากวันที่สามนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดอะไรให้เรียบร้อยก่อนก่อนไปลุย FUT Champ กันแล้วก็ผมไปเล่น Shapeshifter Cup มาแล้วบ้างด้วยนะครับเพื่อนๆผมได้ไปหก win แล้วนะมาเล่นในวันก่อนนะครับก็จะมีแพ็คได้แปดสิบสาม Double Pack จากการเล่นห้าเกมชนะหนึ่งเกมแปดสิบสามคูณสามแล้วก็ชนะห้าเกมนะครับได้เป็นแปดสิบห้าคูณสามอีกหนึ่งอันด้วยไลฟ์เปิดไปเลยนะครับเพื่อนๆมาดูกันว่า อี พี ห้าสิบเอ็ด จะมีตัว Shapeshifter มาเสริมทีมหรือเปล่านะแปดสิบห้าคูณสาม come on เอียงซ้ายครับอันนี้แบนติดูด้านหลังด้วยเอ้ยแปดเจ็ด แปดหก แปดห้านะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะครับแปดสิบสาม Double Pack ผมก็ลุ้นให้มันซ่อนนะเอ้ยมันอาจจะมาก็ได้ใครจะไปรู้มาอังกฤษเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแปดสิบเจ็ดด้านหลังหรือเปล่ายังนะครับยังไม่ใช่ แปดสิบสามคูณสามมา Shapeshifter เอียงซ้ายอย่างนี้ก็สวยนะเพราะแบบคอสตาริกานะครับเคเลอร์นาบาสอ่าไม่มีนะครับแปดสิบสามคูณสามอันสุดท้ายก็ยังเอียงอยู่นะเอียงดีเหมือนกันนะเออเอียงดีอ่าสวยสวย rate สูงดีอ่าแปดแปดแปดสามแปดสามนะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะอันนี้คือซองแรกที่ผมทำไว้เมื่อวานนะครับ Team of the Season Player Pack นะครับมาดูกันเลยเป็น moment นะครับทีมชาติอ่าจาวีกาลันนะครับตัวนี้ไม่แพงแน่นอนลุ้นยอเรนเต้นะถ้ายอเรนเต้มาเนี่ยสวยๆเลยตัวนี้แค่ สองหมื่น เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขายไปเลยแล้วกันเดี๋ยวขายไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำใหม่ซองที่สองครับ Team of the Season Player Pack เอาตัวเกินแสนมาให้ตัวดิเงินหมดแล้วเมริโน่นะครับตัวนี้กี่บาทเนี่ย <laughs> โอ้ยถ้าเป็นเปดี้นะถ้าเป็นเปดี้ผมสบายแล้วครับเพื่อนๆตัวนี้ สามหมื่นเก้าพัน ก็ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึงเนาะก็เอาหมดนะครับขายไปและนี่ก็คือหน้าตาทีมที่ผมจะใช้เล่นในวันนี้นะครับก็จะมีเจ้าเฟลิกซ์การ์ด Shapeshifter ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะจะมาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกประจำทีมผมในวันนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็กองหน้าเป็นเช็คกับซอนนะมาร์ตี้ปีกซ้ายแซมบอตท่ากลางรับเลอาโต้ box to box นะครับผู้กองหลังเป็นคิมเพมเบ้กับดีอาร์สแบ็คขวาแบมบ้าเคมสองจุดแล้วก็เตโอแบ็คซ้ายเคมจุดเดียวนะครับและประตูก็เป็นอารอนแรมสเดลเหมือนเดิมไปลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆ let's go โอเคหูยข้างหลังแนวรับนี่เป็นสีแดงหมดเลยนะครับ มีแฮร์รี่เคนกาก้าตัว อี ซี แอล นะเพื่อนๆ Yes My King แห่งสโมสรมาร์ติเนลลี่อาร์มี่นะครับซอนฮึงมิน ครับมาร์ตี้ สวยครับมาร์ตี้แย่งรุ่นพี่ในทีมชาติได้สวยมากแล้วก็ไหลมาให้กับรุ่นพี่ในทีมอาร์เซนอล เจ้าเฟลิกซ์ อ่าทำท่ารุ่นพี่ทีมชาติหน่อยจู สวยมากตอนมาร์ตี้ไปแซะบอลกาก้าเนี่ยผมถูกใจสุดๆเลยอะแม่งตัดดีจริงๆนะครับ ใครไปเพิ่มเกมรับให้มาร์ตี้ขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวก็โยกไปเล่นแบ็กซ้ายซะเลยนี่ <laughs> นี่ลูกหากินเลยนะเนี่ยพีเตอร์เช็คกดเขียวแล้วด้วยจนจ่องจุดเต็ม ไปแล้วโอเค win แรกของวันนี้นะคะไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆยาชินดีอาร์ซาฮา ไลกาซอนฮึงมินนะครับเพื่อนๆไปเลยกันเลยเกมที่สอง พระเอกของซีรีส์หนึ่งศูนย์นะครับเพื่อนๆ เอาแกเอาแก เอาแก แหมจะเลี้ยงเข้าริมเส้นอีกแกโอ้โหตามสูตรตามสูตรจะจัดหนึ่งหนึ่งนะครับฟังกอฟสกี้ เย้ เฟลิก ไม่ไก ยิงฟรีคิกให้เราได้ครับโอ้โหเฟลิกซ์ สุดยอด เป็นประตูที่สำคัญจริงๆผมลุ้นมากนะครับตอนยิงอะแทบกั้นหายใจอะว่าแบบมันจะเข้าหรือเปล่านะครับเฟลิกซ์สุดยอดคุ้มแล้ว คุ้มแล้วถ้าเกิดเกมนี้นายเป็นฮีโร่ให้ทีมเย้ win ที่สองนะครับเพื่อนๆ โอ้โหเกมนี้คือจับมากจริงๆเล่นไม่ดีเลยนะเกมนี้นะครับก็ได้เฟลิกซ์มาช่วยนะครับยิงฟรีคิกในนาทีที่แปดสิบถือว่าเป็นช็อตที่สำคัญจริงๆนะครับจริงๆเกมนี้ผมนึกว่าผมจะแพ้แล้วนะเนี่ย หลังจากเล่นเกมเมื่อกี้จบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอแอบไปดู Objective หน่อยว่ามันผ่านอะไรบ้างนะเผื่อว่าผมเก็บเลเวลถึงแล้วจะได้ลองเปิดแพ็คกันดูนะครับรับเลย win ที่ห้าจาก FUT Champ โบนัสนะครับแปดสิบสี่คูณห้าตรงนี้นะแล้วมาเลยเพื่อนๆผมมาแตะเลเวลสามสิบห้าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราตัดสินใจยังไงดีนะครับแต่ว่ารับของเลเวลสามสิบสี่ด้วยนะครับหนึ่งในสาม แปดสิบห้าบวก rare gold player pick นะอ่ะมากำลังเสริม FUT Champ มา Come on <laughs> ตกใจนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เป็นนิโคล่าเปเป้เด็กเก่าอาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะครับ เป็นการ์ดพรีเมียม Shapeshifter ด้วยนะ ก็เก็บเอาไว้ได้สำหรับทีมอาร์เซนอล Past to Present ของผมที่จะสะสมนักเตะไว้แต่ว่าคงไม่น่าอยู่ถึงอ่ะ ผมว่าน่าจะเอาไปย่อยเร็วๆนี้แหละ <laughs> เก็บไว้ก่อนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีม แล้วก็จากเลเวล สามสิบห้า นะครับ ก็จะมีสอง option นะ ระหว่าง แปดสิบสี่คูณสิบ กับ หนึ่งในห้า Shapeshifter นะ เมื่อกี้นะครับผมได้ไปถามเพื่อนๆใน stream มานะครับ เพื่อนๆว่าผมจะเลือกอะไรดีโดยการโหวตด้วยโพลนะครับ Shapeshifter Player Pick หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แปดสิบห้าคูณสิบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆผมก็จะเลือกตามสิ่งนั้นเลยนะครับ เลือกมาเลยนะครับ เป็น หนึ่งในห้า Shapeshifter นั่นเองนะครับก็จะเป็น Player Pick นะไม่ได้จำกัดเรตติ้งนะครับ ก็คือมีทุกตัวเลยที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ แต่ผมคิดว่าทีม สาม ไม่น่าจะใส่เข้ามาด้วยนะ น่าจะมีแค่ทีม หนึ่ง กับทีม สอง The King องรีกดให้หน่อย ตัวแรกนะครับมาดูกันเลยว่าจะเป็นใครนะครับ ทีมลียงอ่ะ อ๋อ โตริโซ่เหรอ โอ้ my god โตริโซ่อีกแล้ว ผมเห็นมันชอบมาตัวแรกอย่างนี้ตลอดเลยอะตัวที่สองนะครับ อ่า <laughs> โอ้ไม่ดีเลยครับ ผู้รักษาประตูที่ Shapeshifter มาจากกองกลาง เฮ้ย แมนยู เฮ้ย เฮ้ย ไปยังไงอะเพื่อนบาจิโยจริงปะเนี่ย เฮ้ย อันนี้คุ้มได้อย่างเงี้ยใช่ปะเอาจำได้แบบนี้ รอดแล้วครับ โอ้ลูดิเกอร์ด้วยอุ้ยสวยสวยสวย ตัวสุดท้าย อ่า <laughs> เอ้ยดีดี ถือว่าโอเคนะ เอ้ย อองโทนี่มาซิยาวเหรอ เฮ้ย น่าสนใจครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น coin นะครับ เล่นได้สองตำแหน่งนะครับ ซี เอ็ม กับ อาร์ เอ็ม High High ขาขวา skill สี่ weak ห้า นะครับ น่าต้องมาเล่น Box to Box น่าจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับเขานะครับ ผมไม่มีลาลิก้าอยู่แล้ว แต่พรีเมียร์ลีกผมมีมาร์ตี้ลิงอยู่เนาะนะครับ งั้นขอเลือกเป็นมาซิยาวแล้วกัน เอาโทนี่มาซิยาวยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมเอานักเตะใหม่มาเลยนะครับเพื่อนๆมาซิยาวนะ เดี๋ยวจะเอามาเล่นเป็นตำแหน่ง Box to Box แล้วกันนะครับ แล้วก็เอาเรนาโต้ไปเล่นกลางรับ ไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ เกมแรกของอองโทนี่มาซิยาวเนาะ เกมนี้มีลูดิเกอร์ด้วยที่เมื่อกี้มันมาแต่ผมไม่ได้เลือกนะครับ โอ้โห ไม่น่าเอาโกรัสออกมาเลยนะครับเพื่อนๆ หนึ่งศูนย์ไปแล้ว เช็คตีเสมอให้นาทีที่เก้านะครับ ซอนฮึงมิน แซงเลยครับ แค่สองนาทีเท่านั้นนะเพื่อนๆยิงติดกันเลยนะครับสองลูกแซงขึ้นมาเฉย หลังจากโดนนำเร็ว โอ้โหโดนตีเสมอจนได้นะครับ สองสอง Yes เช็ค สามสองอีกครั้งนะครับต้องอยากให้เขาไล่มาอีกนะ Yes เตโอ overlap king เอา win ที่สามมาให้ได้นะขึ้นขนาดนี้แล้ว สี่สอง แล้วเอาให้อยู่ครับเกมนี้ไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ let's go โอเคโอเค โอเคทีมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับยังใช้นาบาตัวทองอยู่เลยนะหวังว่าจะไม่แพ้ทีมนี้นะครับอย่าประมาทแล้วกันนะบิ๊ก <laughs> นายใช้เกลเลอร์นาบาตัวทองอ่ะมันก็ซองแต่แบบนี้อะเพื่อน <laughs> โอ้โหเคเลอร์ อ่าหนึ่งหนึ่ง โอ้โหโหดจริงๆ มาดิ ตีเสมอก็จบครึ่งแรกสอนถึงวิน ไม่สามสองอีกครับ แชกตีเสมอให้อย่างรวดเร็ว <laughs> เออโดนนำได้ไม่นานตลอดนะครับ Come on สี่สามครับ เย้สี่สามครับเพื่อนๆเป็นวินที่สี่ของวันนี้เปิดได้สวยจริงๆอ่ะไปลุยต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆตามหาวินที่ห้านะ Let's go อาริสันบุฟฟอน เดบรอยเปเล่เก้าสิบห้า โดนจนได้ หนึ่งศูนย์ นะครับเพื่อนๆอเล็กซานเดอร์อิซัก โอ้โหเอาดีๆ โอ้โห สองศูนย์ มาดิ มาดิ สองหนึ่ง โอ้โหเอาดีๆโล มาดิเพื่อน เอาดีๆดัมเบอร์ท่าตีเสมอนาทีสุดท้าย มาดิมาดิ มาดิ เฟลิกซ์เฟลิกซ์ Come on ไม่โดนตีเสมอสามสามอีก มาดิเพื่อนแล้วจบไม่จบ ลูกนี้จบไม่จบ เอากับเขาดิ สี่สามอีกนาทีที่หนึ่งร้อยสิบแปดโอเค โอ้โหวอลเกอร์เฮ้ยวอลเกอร์ที่เพิ่งมาวันนี้นะครับบีเอโต้กองหน้าปีเตอร์เช็คนะครับคู่กองหลังเป็นการ์ดทีวายด้วยสวยมากเลยมินิตามกับฟันไดวอลเกอร์เป็นประตูแล้วปีเตอร์เช็คก็เป็นกองหน้าฮะ <laughs> multi-universe จริงๆนะครับผมเพิ่งเจอวอลเกอร์เลยเนี่ยเพราะมันเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับเพิ่งจะเจอตาแรกเลยไม่รู้ว่าจะเหนียวขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราแอบดูฟอร์มด้วยเออเราเราแอบดูฟอร์มบ้าง yes หนึ่งศูนย์ โอ้โห โอ้โหเราตีเสมออย่างรวดเร็วนะครับเจเจโอโคชา สองหนึ่งอีกครั้งนะครับซอนทึงมิน เย้ เฟลิกซ์ โอเค win ที่หกครับเพื่อนๆอ่ะไปเลยกันเลยครับเพื่อนๆตามหา win ที่เจ็ดนะ โอเคซาร่าเอ็มบัปเป้นะโอเคโอเคโอเค ปีเตอร์เช็คหนึ่งศูนย์ เอา win ที่เจ็ดมาให้ได้นะ โอ้โหเพิ่งชนะเมื่อกี้เองนะครับโดนตีเสมออย่างรวดเร็วโดยเอ็มบัปเป้ สองหนึ่ง win สองหนึ่ง come on ได้อยู่ครับไปต่อ
Well, he's done really well, hasn't he? Great stop and then the reaction.
ไม่ ไม่โยนบอลให้เขาทำไมเนี่ยโอ้ เวอร์
Equaliser here. They've created so many chances throughout the game.
สองหนึ่งเมตรที่เสมอนาทีที่เจ็ดสิบเก้า เอ้ยยังไม่จบครับเพื่อนๆยังได้อยู่ เย้ ปีเตอร์เจ็ด ก็มอนมีโดนนิดๆกับลูกนี้เอาหมดอะ สู้ ตอนสุดท้ายครับเพื่อนๆฝังเลยไหม อ่าติดเซฟ โอเค win ที่เจ็ดนะครับไปต่อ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 ครับเพื่อนๆ
I'm your match commentator, Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal West
ตัวทองหมดเลยเขาน่าจะออกแน่ๆเลยโอเคโอเคเขายังไม่ออกครับ
player, Stuart Robson. And on the menu, live coverage of the Champions Finals. Stuart, what are your expectations? And in with a real chance.
เขาแจกให้ครับเขาแจกให้ครับ yes เย้ขอบคุณมากๆเลยครับ ตอนนี้ผมตัดสินใจแล้วนะครับเพื่อนๆว่าผมจะเอาแค่ win เดียวพอนะ ถ้าเกิดได้ win ที่ เก้า คือเกมนี้ชนะขึ้นมาก็คือพอเลยนะครับ นี่คือทีมที่ผมเจอนะ
Gianluigi Donnarumma begins in goal.
yes เขาส่งบอลมาให้ครับหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง win
Awkwardly on his shoulder there and is in some discomfort. He's a tough cookie. I think he'll stay out there.
<laughs> ก่อนที่เดฟซีออกไปเลย <laughs> โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมได้ win ที่ เก้า นะ ผมก็ได้ไปแจกเกมที่เหลือมานะครับ เอาแค่ rank หกพอนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเช้าแล้วนะเพื่อนๆ เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เพราะว่าวันนี้ผมมาเล่นดึกไปหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็เลยเอาแค่นี้พอ แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้วด้วย ถ้ามันจะได้ตัวเอดีแต่มันก็ได้ไงเนาะแพ็คมันก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ตอนนี้แพ็คในคงในครับ น่าจะตึงกว่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งในสองแปดสิบสี่บวกเป็นลูดิเกอร์นะครับ stat แปดสิบเจ็ด แล้วก็ Team of the Season นะครับ อันนี้ขอปิดเหมือนเดิมแล้วกัน ถ้าออกแจ่มๆมาก็คุ้มได้เลยนะสำหรับการเล่นครั้งนี้นะครับ ตัวแรกเป็น อ่า อีกแล้ว ลากัวอีกแล้วนะครับฝรั่งเศสปารีสบ้างดิอุ้ยมุสเซล่า อันนี้ดีดิ อันนี้ดีดิ อ่า เออโอเคดิโอเคดิมุสเซล่านี่ยังแพงอยู่เลยไม่ใช่เหรอครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นกองกลางตัวรุกแบบตึงๆเลยใช่ไหมหกแสนห้านี่โหสวยเลย high medium ขาขวา skill ห้า weak สี่นะครับมุสเซล่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมวันนี้ดูดีกว่าหลายๆ อี พี ที่ผ่านมาอีกนะเพื่อนๆนะครับได้มุสเซล่านี่คือเจ๋มเลยอะเล่นตำแหน่งที่เฟลิกเล่นได้สบายเลยอะแต่ว่าต้องหาตัวลิงก์กันอีกทีค่อยว่ากันและ player pack ครับอันนี้ขายได้นะเอาตัวแจ่มๆมาหน่อย จะเป็นกองหลัง รามอสนะครับถ้าอย่างนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะข้างหลังโอเคไม่มีเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะถ้ามัน walk อะได้ลุ้นอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ Jumbo Rare Player Pack come on อย่างนี้ก็ไม่น่ามีนะเพราะมันไม่เอียงใช่ปะเออมันไม่ walk อะถ้ามันถ้ามัน walk อะได้ลุ้นเออใช่ก็แบบว่าทองทั้งซองอะดิแบบนี้เออผมว่าแล้ว <laughs> โอเค ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแพ็คฮีโร่อันนี้หน่อยแล้วกันนะครับ เอาการ์ดที่มีเนี่ยใส่เข้าไปเนาะการ์ดฮีโร่แปดสิบเก้า FIFA World Cup All Fantasy Foot Trophy Titan เนี่ยลองดูสักหน่อยดิ ได้แล้วครับเพื่อนๆ squad แรกนะ แปดสิบหก rate squad นะ ส่งไปเลย อีก squad หนึ่งก็ได้แล้วด้วยนะครับ แปดสิบห้า rate squad นะ อ่ะ จัดไป แปดสิบเก้า FIFA World Cup Fantasy Foot Trophy Titan นะ ไม่ป่งไม่ปิดอะไรมันแล้ว ไปเลย สาม สอง หนึ่ง กด มา อาแคปเดวิล มาว่าเพื่อนๆในที่สุดผมก็ได้ใช้แคปเดวิล่าสักทีหลังจากรอคอยมานานตั้งเป็นปีอะเกือบเกือบปีตั้งแต่ต้นภาคอะ ในที่สุดผมก็ได้สักทีตัวแคปเดวิล่าผมว่ายังเป็นแบ็ค top สามในเกมอย่างแน่นอนนะครับคือเตโอเรา chem ไม่เต็มพอดีไงเรามาใช้อีแคปเดวิล่านี่ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีนะเพื่อนๆแล้วก็ boost ค่า chem ให้วัยรุ่นสเปนด้วย high medium ขาซ้าย skill สี่ weak สามนะครับเพื่อนๆเล่นแบ็คซ้ายกับวิงแบ็คซ้ายนะ stat ดูไม่ค่อยเยอะแต่ว่าแคปเดวิล่าแม่งโหดมากในเกมเพื่อนๆและตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของแคปเดวิล่าด้วยนะครับแคปเดวิล่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมโอ้ย ดีจริงปิดได้สวย เล่น FUT Champ ได้ rank หกก็ไม่เป็นไร <laughs> เหมือนคุ้มตรงอันนี้แหละ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ Martinelli Army rtg อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะ หลังจากการลุย FUT Champ นะ ก็ไม่ได้เล่นจนครบนะ แต่ก็ได้ rank เท่าเดิมนั่นแหละ โอเคเลยสำหรับ อี พี นี้นี่ก็ peak พอสมควรเลยนะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นอัลโทนี่มาซิยาวนะครับ จากของรางวัลเลเวล สามสิบห้า นะครับ ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่น อะตัวนี้นะครับจะบามูเซล่านี่ก็โคตรเก่งนะเพื่อนๆ แต่ผมไม่มีตัวลิงก์ตัวนี้ก็ หกแสนเจ็ดหมื่น นะครับ แล้วก็แคปเดวิล่าตัวสีม่วง ตัวนี้แคปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแพงแล้ว เพราะว่าวันนี้เขามาวิงเก้าออกมา ราคามันก็เลยลงมาเยอะ แต่ก็ยัง สี่แสน กว่าๆอยู่นะครับ ถือว่าเป็นตัวตึงอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเทียบกับเตโอผมว่าอาจจะดูดีกว่าด้วยมั้ง เพราะว่า chem มันไม่เต็มไง เตโอมันได้ chem จุดเดียวนะครับ อย่างนี้ก็สวยๆเลย เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับเพื่อนๆใน อี พี ที่ ห้าสิบสอง เดี๋ยว อี พี ห้าสิบสอง มาผมน่าจะมานั่งเล่นโหมดครับให้จบนะครับสำหรับ Shapeshifter ครับนะ แล้วก็อาจจะมีแพ็คนู่นแพ็คนี่มาให้เราเปิดเล่นกันอีกเหมือน เก้าสิบสามบวก Shapeshifter อะไรอย่างเงี้ย มาให้เปิดเป็น Player Pick หน่อยนะ อี เอ นะจัดมาให้หน่อย ยังไงก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะครับในช่วงเทศกาล Shapeshifter โค้งสุดท้ายนี้นะ ขอให้ได้ตัวดีๆ ตัวแจ่มๆตัวที่อยากได้กันเลยนะเดี๋ยว อี พี หน้ามาว่ากันอีกทีนะครับ พวกการ์ด Shapeshifter Icon นะผมคิดว่าเดี๋ยวพอผ่านไปอีกสักพักหนึ่งอ่ะมันน่าจะเอาพวกการ์ด Shapeshifter Icon เนี่ยที่ไม่ได้เป็นตัว เอส บี ซี กับ Objective เนี่ยใส่เข้าไปในแพ็ค เก้าสิบ บวก Team of the Year Icon อะไรพวกนั้นน่ะผมว่ามันจัดมาให้อย่างแน่นอน สุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ก็คือร้าน FUT Cheap Coin นั่นเอง ร้าน FIFA Cheap Coin เก่านะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FIFA 23 เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจ Big Jiw FIFA ก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทางร้านเนี่ยฝากบอกมาด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้ว ยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันอีกทีใน อี พี ห้าสิบสอง เร็วๆนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ